ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้มาเบิ่งเด้อ มามาเบิ่งหยังมีแต่ตอเฟียก เขาบอกว่าหว่านแล้วก็ หว่านกวางตุ้งดอกค่ะมาเบิ่ง ประหยัดจังเนาะโอ้เพิ่นบ่มีรถไถเบิ่ง แมวค่ะเบิ่งเฮ็ดแบบนี้ก็ได้บ่เบิ่ง ตุ้ง ตุ้งดอก หว่านใส่กับตออันบ่ดินบ่ไถค่ะดินบ่ไถ เบิ่งเบิ่งมันสิได้เก็บบ่ โอ้ หามาเบิ่งเพชรแปลกๆเนาะไหหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นี่ มาไปเบิ่งแม่ก็ ค่อยหว่านตุงดอกไว้หัวบ่ได้ให้หัวก็โอ้สร้างสิเฮ็ดเนาะ เบิ่ง หว่าน หว่านเบิดจากป่อง หว่านเบิดจากป่องนี่หึ ละประมาณไร่หนึงพุ่นน่ะหัว อืม หว่านตุงดอกเพิ่นก็เฮ็ด เด้อระบบน้ำเพิ่นทางเฮิงเพิ่นนี่ก็หว่านผักชีลาวไว้ค่ะ ชีลาวแล้วก็ ระบบน้ำเบิ่ง หว่านผักชีลาวไว้ผักชีลาวก็ราคาดีค่ะปีนี้บ่ค่อยมีให้ใครเฮ็ด เพราะว่าต้นทุนสูงเนาะ พากันเฮ็ดอย่างละน้อยค่ะ นี่ว่างก็เลยถามมาเนาะ ถามมาเบิ่งไทยร่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เบิ่งเฮ็ดแปลกๆ เฮ็ดแบบประหยัดประหยัด ค่ะอันนี้เพิ่น หว่านผักขึ้นฉ่ายเพิ่นถอนไปแล้วค่ะว่าได้มัดละสามร้อยห้าโลนะคะสามร้อย เบิ่ง ระบบน้ำเพิ่นเด้อเด้อ หัวสปริงเกอร์ใหญ่มีสปริงเกอร์น้อยมี มีเบิด โอ้นี่ก็ ดินเพิ่นบ่ได้ไถก็หว่านได้เด้อค่ะเด้อแต่เราต้องได้หดน้ำ หดน้ำบ่อยๆนะคะ อืม เบิ่งเด้อโอ้หว่านหลายรุ่น หว่านผักชีลาว ผักชีลาวพร้อม ถอนไปแล้วค่ะก็เหลือ ผักขึ้นผักขึ้นไส้เนาะหรือโอ เพราะว่าอายุโอนี่มาประมาณสองเดือนค่ะประมาณสองเดือนถึงได้ถอน ชีลาวนี่ประมาณสี่สิบวัน ลาวก็ว่าน ว่านพร้อมกันก็ได้ค่ะ ลาวก็ถอนก้อนเนาะ โอ้ก็ ทีหลังค่ะระบบน้ำ เบิ่งเด้อ พามาเบิ่งค่ะ นี่ผักชีลาวเนาะ สร้างสิเฮ็ด กวางตุ้งดินบ่ได้ไถ หว่านหว่านสิโตเฟียงเข้าเลย สิได้ถอนบ่ให้เบิ่งยายแมวสิได้เก็บบ่ยายแมวสิมาขายให้เบิ่งเนาะเวลาได้เก็บ อันนี้ลาวค่ะ ถ้าลาวหน้าแล้งนี่บ่ต้องขึ้นแปลงเลยค่ะเด้อ เฮาก็ปั้นดิน แล้วก็ฉีดยาคุมแล้วก็ปูฟางว่านเลยค่ะ ก็หดน้ำเวลาหดน้ำก็ต้อง มันประมาณอาทิตย์นึงนี่เราก็ต้อง หดทุกวันนะคะ จะเจ็ดมื้อมันก็งอกก็เว้นวันได้ค่ะ พอได้ประมาณสิบมื้อเราก็หว่านปุ๋ยเนาะ ปุ๋ยก็เอาปุ๋ย น้ำตาลได้ก็ได้ปุ๋ยสามสิบศูนย์ศูนย์ก็ได้ค่ะ แล้วก็พอครั้งที่สองเราก็ค่อยหว่าน บางคนก็เอาปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้าสิบห้าเสมอ บางคนก็เอา สามสิบสามสามก็ได้ค่ะ หว่านครั้งที่สองเนาะหรือหว่านทั้งสองครั้งก็ได้ค่ะสามสิบสามสาม เพราะว่ามันที่เป็นเร่งต้นกับก็ให้ความเขียว ส่วนยายแมวก็ใช้ประมาณสามสิบสามสามนี่ค่ะ หว่านจำพวกผักเอาใบเนาะ เพราะว่าราคาก็อยู่ที่ประมาณกระสอบละพันสอง ถ้าปุ๋ยสูตรก็พันห้าพันหกมั้งค่ะ เขาก็ปุ๋ยเร่งนี่นะเนาะ บางคนก็ใช้น้ำตาลน้ำตาลก็ชอบแพงอยู่ค่ะเจ็ดแปดร้อย คลิปนี้ก็ขอสำนี้เนาะหามาเบิ้ง สวัสดีค่ะ